เนื้อรองเนาะกูมวยจัดสัวนะกูมวยจัดสัวจะเนอยจะจัดสัวเป็นเต่านะเนื้อหม้อจัดส่วนจะหม้อจัดส่วนเลียเออเนื้อหม้อจอนจ้าจะเนาะจัดส่วนจ้าเนี่ยต้องการอยู่จะลอดช่องนอหล่อสร้างกูเต่านะเนอ่จะรู้ใจนอเจ๊กุยต้องการหม้เสียเต่า์อ่าลวดติ่งกขวัญจอกอุนอ่ะ ถ้าเสียนาไปเจ้าตันทอยต้องการหยุดสัวหมูนลวดเตะยอดส่วนลูกแข่งเนอกูซาท้องเตะเชน่ากูมัวจะจวนจะนาไปจวนห้องสำเหนาหน้ไปจ้นอเจเถื่อเตียกูกูอยากอิตุวตาหลักเก่าเสียน้าเลยนะเจกูจะจวนนายิ่งยาหับประกันจยอะเจ้าเปอร์เซ็นต์นะเจขอนอใจข่าวว่าชาซอจะเปจงมองจะจังลวดเตนะจังลวดเตะลวดว่า chỉ hai cho nhỏ hôn trong cho nhỏ, xa nữa cái nên bỏ nó chỉ nên sồn chạy nó chỉ hôn đó cũng xít thả cũng mua chùa mua cũng mua chùa mua cũng cho chùa nó chế cũng những quả cò sẽ liền nó liền họ tò liền chơi liền á nên chạy vô cò cho một xí na, để cũng cho nó mà nhưng chưa mà tài chỉ đã linh thế nó thứ hai thì à yên bảo trang đã bị mong là, ya rửa thì khi nào chi dụng tàu hay là lại là cô sử dụng tàu thì yên ở ngoài cái hậu xe này cái cha đó này cũng bảo sa tông, bảo ăn giờ sủng ở sủng, chua ở bể, chua sủng ít xả ở, bảo thằng tông đó đẻ giờ sủng bể sủng, bảo bảo xả ít xả ở, อีตุนซียาสูนเปย์สูนเพราะเปล่าจีจีอัดจวดเปยฮูเต่าจะกูชัวลู้ใช่หนะกูยซาฟรีจนเนอในจิไลแทงกีไอ้กูวัตุแทหน่าซีลูกเกาอีหลีวันที่เปยเจ้ากีหลอจะหอนอนะนหอนทองตอต่อเจเต่ากูจะต่อต่อยชงเชียสะเกลุใจลวดเตเจมัตจักามัวฟรีอิจอยน่เจีถืออเตียลูกอาเชิบไปเจ้าหน่อยเจกูมัวซาเตีย ฟรีเตาตัวฟรีตัสวดา์ไอ้ลังตือต้องการอยู่กูจอของเจ้าหลาชีลวดเตนต่อรองชีตาสงอันนอเจเนี้หตกูเตาน้กูชิตาเตานะกูย่อเมืองเวียงไสนะแสงหัวพันน่ะเจถืออเตียเนี่ยยอต้าปลากูเทียปลาเชงกะกูนวยวัวเตียววัจตัวนอก่อ 过下八到八加孟加屋中做眼点做事呢，诶，星期六那呢，诶，你到那去办。